การใช้เทคนิค ไทม์ไลน์ บน stage ค่ะ เคยมีคนถามว่าเวลาที่อยู่บน stage หรือว่ายืนสอนหรือยืนพูดอะไรพวกนี้เราใช้เทคนิคอะไรหรือเปล่าในการ movement อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากขอแนะนำอย่างหนึ่งว่าทั้งตัวเราเนี่ยสามารถทำเป็นเครื่องมือในการสื่อสารได้นะคะ เพราะว่าคนเขามองเราอยู่แล้ว เวลาที่เรายืนพูดบนเวทียืนพูดบน stage หรือว่ากำลัง present งานใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเขามองเราเอาตัวเองช่วยให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังพูด ปกติแล้วเวลาจะพูดโค้ชหลินจะพูดเป็น step เวลาเราพูด step เราจะใช้ตัวเองเป็นเป็น marker นะคะเป็นจุดบ่งบอกว่าฉันจะพูดถึง step ไหน สมมติหลินพูดถึง step หนึ่งจะมายืนอยู่จุดหนึ่ง พอบอกว่าเป็นจุดที่สองเราก็จะขยับตัว จุดที่สามเราจะขยับตัว เพราะฉะนั้นให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่จุดเดิมแล้วนะคะ มันมีเทคนิคนึงที่เห็นชัดมากๆ แล้วก็คือ timeline timeline ก็คือเส้นเวลา มันก็คืออดีตปัจจุบันอนาคตถูกไหม จิตวิทยาของคนทั่วไป เวลาเราพูดถึงอดีตคนมักจะคิดถึงซ้ายไปขวา ไม่ใช่ขวาไปซ้ายนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าในมุมมองของคนฟังอดีตเราจะเริ่มตรงไหนหลินจะไปยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ อย่างสมมติว่าหลินพูดว่าเราจะเริ่มต้นจากอดีตก่อน แทนที่หลินจะไปทางฝั่งซ้ายของหลินซึ่งนี่คืออดีตของหลินใช่ไหม แต่หลินต้องการสื่อสารให้คนฟังเขาเข้าใจว่านี่คืออดีตของเขาเขาจะได้ตามเราทัน หลินจะไปยืนมุมนี้ อ่า ซ้ายของเขา แล้วหลินก็จะพูดว่านี่คือการตั้งคำถามในอดีต แล้วก็ยกตัวอย่างอะไรต่างๆนานา พอหลินพูดว่าพอเราจากอดีตเสร็จปุ๊บเราตั้งคำถาม ปัจจุบันหลินจะเดินข้ามมาเป็นจุดตรงกลางตรง center ให้เขารู้สึกว่านี่คือปัจจุบัน แล้วหลินก็ยืนพูดยกตัวอย่างคำถามอยู่ในจุดนี้ที่เราเรียกว่าปัจจุบัน พอเราพูดว่าเมื่อเราเสร็จจากการตั้งคำถามในปัจจุบันแล้วเราจะไปตั้งคำถามที่เกี่ยวกับอนาคตหลินจะเอาตัวเองเนี่ยเดินไปย้ายไปอยู่มุมขวาของเขา เพราะมุมขวาของเขาคือมุมอนาคต พอเวลาที่เราเนี่ยเราใช้ภาษากายแบบนี้ค่ะทำให้คนเข้าใจเราและก็รู้สึกเหมือนเวทีมันมีอะไรเคลื่อนไหว มันไม่นิ่ง static แล้วก็น่าเบื่อจนเกินไป ทำให้มันมีความเคลื่อนไหวและสิ่งที่เราพูดสอดคล้องกับสิ่งที่เราปฏิบัติ และสิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราทำมันจะเข้าไปรวมกันในหัวเขามันจะ make sense แล้วมันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ